ครับก็วันนี้พวกเราก็ได้มาตั้งใจในการร่วมบุญร่วมกุศลกันเนาะ เรื่องราวต่างๆอะไรก็แล้วแต่เนาะที่อยู่ที่บ้านหรือว่าที่ทำงานนะครับ ก็ละทิ้งไว้ก่อนนะครับ วันนี้เราได้ตั้งใจมาสร้างบุญสร้างกุศลของเราให้เต็มพร้อม ให้จิตของเรานั้นได้มีกุศลเกิดขึ้น ตั้งแต่ตอนเช้าเราตั้งใจมาดีแล้วในการตัดสินใจ ในการเดินทางมาเพื่อที่จะได้มาร่วมบุญร่วมกุศลกัน ทานของเราก็ตั้งใจทำมาดีแล้ว วันนี้เราก็ได้สมาทานศีลในการรักษาศีลด้วยกายวาจาและใจ ก่อนหน้านี้เราอาจจะพลั้งพลาดเผลอไป ทำเรื่องอะไรก็ตามให้เกิดขึ้นแก่จิตใจของบุคคลอื่น ทำให้ท่านเกิดความเศร้าหมอง แต่ตอนนี้เราก็ค่อยๆละในช่วงเวลาในวันนี้ เพื่อให้ใจของเรานั้นได้รักษากรรมบท10ได้มีความแจ่มชัดมากขึ้น เพื่อให้จิตใจของเรามีความตั้งมั่น และในวันนี้ เราก็ได้ร่วมกันในการเจริญพระพุทธมนต์ ในการกล่าวสรรเสริญคุณของพระพุทธเจ้า พระธรรมพระอริยสงฆ์ อันใดก็แล้วแต่ที่เป็นบุญกุศลที่เกิดขึ้น เราก็มีจิตจดจ่อ เมื่อสักครู่หลวงพี่ท่านก็ได้เมตตาน้อมนำจิตของเราในการฟังพระธรรมบันดาล เพื่อให้จิตของเรานั้นเกิดความมีสมาธิ เกิดความตั้งมั่นในอารมณ์เดียว ทำให้จิตของเราเกิดพลังทางจิต มีความกำหนดเกิดขึ้น และสิ่งที่สำคัญก็คือจะทำให้เราเห็นความเป็นจริงที่เกิดขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆ จากสิ่งที่พวกเรานั้นได้ถูกกระทบ ถูกทำให้เกิดความเศร้าหมองในกายและจิตของเรา ทำให้เราสามารถมีการวางใจของเราได้ในกฎของธรรมดา วันนี้พวกเราก็ได้ตั้งใจทำมาดีแล้วนะครับ สิ่งต่างๆที่เราอาจจะเห็นอาจจะได้ยิน บางทีมันอาจจะไม่ถูกใจเราบ้าง บางทีมันอาจจะทำให้จิตใจของเราเกิดความอึดอัด เกิดความที่รู้สึกไม่พอใจบ้าง ก็ให้ละทิ้งเสีย แล้วก็ให้อภัยซึ่งกันและกันได้ เพราะว่าเรามาอยู่ในสังคมที่กำลังฝึกปฏิบัติร่วมกัน ยังไม่มีใครสามารถที่จะทำให้ตนเองนั้น มีความบริสุทธิ์ผุดผ่องได้ ตราบเท้าเราถึงพระนิพพาน นั้นพวกเราได้เกิดมาเป็นเพื่อนร่วมทุกข์ ร่วมแก่ ร่วมเกิด ร่วมเจ็บ ร่วมตายซึ่งกันและกัน ทุกคนที่ได้มาที่นี่ก็ปรารถนาสิ่งเดียวคือความพ้นทุกข์ ดังนั้นถ้ามีอันใดเป็นเหตุขัดข้องเคืองใจของเรา ก็ให้อภัยซึ่งกันและกัน รักษาใจของเราไว้ อย่าทำให้ใจของเราเศร้าหมอง บางทีมันอาจจะทำให้จิตใจของเราเกิดความคิดเผลอออกไปในทางที่ไม่ดี เกิดความมุ่งมา่ปาดร้าย ก็ให้รู้เท่าทันและดึงจิตกลับมาที่ลมหายใจที่พึ่งภายในของเราเป็นปกติ แล้วก็ดูลมหายใจของเราด้วยความที่เบาๆสบายๆ วันนี้เราก็ตั้งจิตของเราให้เป็นกุศลมากที่สุด การที่เราได้มาร่วมบุญร่วมกุศลนั้น ย่อมมีปกติที่เป็นเรื่องอุปสรรคนะครับ ดังนั้นเวลาที่อุปสรรคมันเกิดขึ้นจงมองเป็นเรื่องธรรมดา เพราะว่าการทำความดี การสร้างความดี ถ้าไม่มีอุปสรรค ถ้าไม่มีมารมาขวางกั้น บารมีมันย่อมไม่เกิด แต่ผู้ที่มีความไม่หวั่นไหวในผลของที่เป็นอุปสรรคต่างหาก จะทำให้จิตใจของการสร้างความดีมีกำลังเข้มแข็ง ท่านเรียกว่าบารมีใกล้เต็มนะครับ ดังนั้นสิ่งนี้ที่พวกเราได้ตั้งใจทำและกำลังทำอยู่ และกำลังรักษาอยู่ที่สุดคือการรักษาใจของเรานั่นเอง ถ้าสมมติว่าเราตั้งใจดีแล้ว สิ่งใดมันอาจจะพลาดพลั้งเผลอไป เราก็ให้อภัยตัวเอง ให้อภัยผู้อื่น เพราะว่าพวกเรายังเป็นผู้ฝึกอยู่